ค่าเงินยูโรนี่ครับค่าเงินยูโรก็อ่อนค่าซึ่งควรจะส่งผลลบกับทองคำแต่ทองคำในช่วง สองสาม วันนี้ rebound ครับก็คือไม่ร่วงนะแล้วก็ปิดบวกซะด้วยสินะแล้วเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยมีตัวเลข non farm ซึ่งคาดว่าน่าจะออกมาดีแล้วมันควรจะส่งผลลบต่อราคาทองคำนะฮะก็ค่อนข้างน่าแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมราคาทองคำนะบวกมาได้ สองสาม วันที่ผ่านมาทั้งที่ปัจจัยลบมีค่อนข้างเยอะนะฮะแต่มันมีอีกหนึ่งประเด็นเนี่ยที่เข้ามา Impact ทองคำในเชิงบวกก็คือณตอนนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยสายพันธุ์เดลต้านะฮะเป็นเป็นที่จับตามองมากๆเลยนะแล้วมันก็ไม่ใช่เกิดเฉพาะแค่บ้านเราเท่านั้นนะมันกระจายไปทั่วนะตอนนี้เดลต้าก็เลยส่งผลทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยนักลงทุนเนี่ยกลับเข้ามาซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยง
อืมใช่ๆ ๆแรงแรง อืม ๆ กัน อาจจะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะในทางเทคนิคเนี่ยนะฮะผมก็อยากรอดูว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญสามารถจะยืนเหนือได้หรือเปล่าถ้ายืนเหนือ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ได้รอบที่เรา short กันมาตลอดนะตั้งแต่เดือนที่แล้วนะเราก็จะปิดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะว่าจะเอ่อเทรดยังไงกันต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะดูที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ครับสำหรับขา short
อืม ค่ะ อ่ะ ก็ทีนี้ทองคำจาก Time Frame Day ที่คุณจุ้ยโชว์ให้พี่เห็น เอ่อ กราฟตอนนี้นะคะ ก็คือตัว bottom ใหญ่ ไอ้ท้ายมาก่อนที่จะดันมารอบนี้ อ่า ซ้ายมือฮะ นั่นแหละ
ครับผม
bottom ลงมาใช่ไหม แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ทรง แต่ว่าทรงคนละทรงคนละแบบ ไอ้ตัวนี้ทรงนี้ทรงเล็กเหลือเกิน ไอ้ฝั่งซ้ายมือทรงใหญ่นะ ไอ้ตัว bottom ใหญ่นะ
ครับ ครับครับถูกต้องครับผม
ทำให้แรง
คือ
อืม แรงแรงดัน
คือคือ
อืม
คืออย่างนี้ฮะต้องบอกว่าเอ่อ bottom ตรงนี้เป็น bottom ก็จริงแต่เราต้องดูว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไง
อ่า ลงสามสี่แท่งอืม
ก่อนหน้าที่จะมาตั้ง bottom อย่างนี้เขาเขาอย่างนี้เห็นไหม
อ๋อ โอเค
แนวโน้มเก่าก่อนหน้านี้เขาเป็นขึ้นไงพอตรงนี้เขามีลักษณะของการพักเขาก็พร้อมที่จะ follow ไปตามแนวโน้ม
อืม อ๋ออาร์เอสไออืม
แนวแนวโน้มเดิมนะครับบวกกับปัจจัยที่มากระทบณช่วงรอบนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจำกันได้ก็คือกลัว
อืม ค่ะ
inflation
อ๋อเออ
นะถ้าจำได้นะ
ๆ ๆ มีประเด็นมีประเด็น
impact ที่เกิดขึ้นคือกลัว inflation อ่ะซึ่งซึ่งมันมันแตกต่างกันแต่รอบนี้เนี่ยถ้ายืนเหนือหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ได้เนี่ยมันมันอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของสายพันธุ์เดลต้าอ่าสายพันธุ์เดลต้าครับผม
โควิด อ๋อ เพราะว่าไอ้แท่ง day เนี่ยมันถล่มลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า day นี้แบบโหดมากเลยจาก พันเก้าร้อย ถล่มลงมา พันเจ็ดร้อย อ่า ก็ร้อยห้าสิบ
ครับ
เหรียญนะคะ ใช่ไหมฮะคุณจุ้ย ร้อยกว่าเหรียญ
ก็ประมาณร้อยกว่าเหรียญครับ
อืม การที่จะงัดแท่ง day ออกไป ปึ้งปึ้งปึ้ง มันยากเพราะตัว อาร์ เอส ไอ มันอยู่ข้างล่างด้วยมันแรงงัดช้ายากใช่ไหมฮะคุณจุ้ย
ก็คือถ้ามอง อาร์ เอส ไอ อยู่ทางทางด้านล่างนะผมมองว่าเอ่อมันมันน่าจะงัดได้นะในมุมผมอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าน่าน่าจะงัดได้ดีแต่ก็ต้องดูว่ามันทำได้จริงหรือเปล่านะเพราะว่าเอ่อปัจจัยแวดล้อมนะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอส พี ดี อาร์ ไม่ว่าจะเป็นค่าเงินยูโรนะตอนนี้ทั้งสามสิ่งเนี่ยมันกดดันทองอยู่ครับ
อืมค่ะทีนี้อันนี้คือ time frame day ใช่ไหมฮะคุณจุ้ยแล้ว time frame week คืนนี้ล่ะทองมันจะต้องออกอาการแบบไหนยังยังยังสู้ไหวไหม
ครับผม
time frame week
Time Frame Week เนี่ยก็ภาพเนี่ยยังยังไม่ค่อยดีนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ที่หลุดหนึ่งเจ็ดหกแปด
อืมค่ะค่ะ
นะฮะ ภาพมันก็ไม่ค่อยสวย เพราะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูปัจจุบันใน
อ๋อ
Time Frame Weekly ถ้าดูกันนะ week นี้เลยนะทองคำจะกลับไปดูดี มันต้องไปปีนเหนือนู่นเลยนะฮะหนึ่งพันเก้าร้อยสองเหรียญเลยนะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ไกลเลยนะฮะไกลเลยนะฮะแต่โอ้โหมันจะไกลไปหรือเปล่านะถ้าเราเราดู time frame weekly แล้วก็ไปดูที่ high ล่าสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เทคนิคอ่า เอ ที อาร์ เนี่ยมาช่วยประกอบด้วย ก็คือเอาราคาปิดนะของ week ที่เขาปิดแดงแดงนะก็คือ หนึ่งเจ็ดหกสาม แล้วก็บวก เอ ที อาร์ ใน time frame weekly บวก หกสิบ เหรียญก็เท่ากับ หนึ่งแปดสองสาม เพราะฉะนั้น หนึ่งแปดสองสาม อาจจะเป็นจุดแนวต้านเล็กๆ ถ้าผ่านไปได้ภาพใน time frame weekly อาจจะกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเทรดตามภาพ daily ครับผม weekly เราเอาไม่อยู่ครับผม เพราะว่าเหวี่ยงกันเยอะ ห้าสิบ เหรียญ หกสิบ เหรียญนะฮะเราเราไม่ไหว ขนาดขนาด time frame daily เรายังจะเอากันไม่ค่อยอยู่นะฮะถ้า weekly เนี่ยโอ้โหคือถ้าเทรด time frame weekly นะ ใครที่เทรด future นะ คุณต้องไม่ leverage เลยอะนะฮะคือวาง margin เนี่ยนะฮะเท่ากับมูลค่าสัญญาเลยอะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึง time frame day กับ time frame weekly ในส่วนของการ downside สมมุติที่จังหวะ long เข้าไปใช่ไหมฮะจากข้างล่างตรงนี้ downside ที่เกิดขึ้น percentage มันก็น้อยจากไอ้หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสามของ time frame week สิ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าตอนนี้ทองมันอยู่ที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าหากมีคนเซ็ตเอ่อเขาเรียกว่าเข้าไป bet หน้า long ตรงโซนเนี้ย bet หน้า long โซนนี้ถูกไหมฮะ
อ่าโอเค
กรณีที่ bet จากข้างล่างจาก อาร์ เอส ไอ ที่อยู่ข้างล่าง
ก็ก็ได้
ของ time frame day
ก็ได้อย่างน้อยความเสี่ยงก็ลดลงถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้าถูกไหมฮะ
อ๋อ
อ่าอย่างน้อยนะฮะอย่างน้อยหรือเดี๋ยวผมขออนุญาตดู time frame สี่ชั่วโมงนิดนึง
อ่าเชิญค่ะ
อ่าเช็คให้ให้ให้ละเอียดนะสำหรับคนที่บอกว่าฉันอยากจะ
bet หน้า long
bet ตรงนี้
อ่า
อ่าอยากจะ bet หน้า long ผลปรากฏว่าใน time frame สี่ชั่วโมงดูดีขึ้น นะฮะดูนะฮะมีลักษณะของการยก low เห็นไหมฮะอ่ายก low break high ล่าสุดตรงนี้เล็กๆ ตรงนี้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญตรงนี้เบรกขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยก็ดูดีขึ้นบ้างแล้วครับผมใครที่บอกว่าจะ bet ฝั่ง long
อืม
สั้นๆนะก็พอทำได้แต่ต้องเบาๆนะ เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องต้องยืนยันกันด้วย time frame daily end of day ครับผม
อืม ใช่ใช่เพราะทองคืนนี้มันจะมีตัวเลข non farm payroll เนี่ยด้วยใช่ไหมฮะ อัตราการ
ถูกต้องฮะ
จ้างงานภาคเกษตรกรรม เพราะอาจจะดีอาจจะทองลงแต่ไม่ชัวร์ว่าลงเนื่องจากที่ผ่านมานะฮะ ดอลลาร์แข็งทองก็ไม่ลง เงินยูโรแข็งทองก็ไม่ลง อืม อ่ะ ทองก็ bias หน้า short นี้คือ stop loss ต้อง confirm ที่ end of day หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะฮะ
ใช่ถูกต้องครับ
ส่วนใครจะ bet หน้า long จากฐาน indicator ต่ำๆ ในส่วนของ time frame day bet ได้แต่ไม่รับประกัน โอเค
แล้วก็ให้ให้จุด stop loss ไปด้วยสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะ bet long
<laughs> ค่ะ
นะฮะเอ่อ stop loss หนึ่งเจ็ดหกศูนย์นะครับ
อ๋อ ถ้ามันตบกลับมานะฮะ
ใช่ครับ
ใคร bet หน้า long ก็ stop loss หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะฮะ อ่า ครบถ้วนนะฮะสำหรับเรื่องราวของทองคำสัปดาห์นี้นะฮะ คุณจุยส์อาการทองทองยังยังไม่ชัวร์อืม
คืออย่างนี้ฮะ คือเราสังเกตได้เลย เอ่อ จังหวะไหนเนี่ยที่มันชักเริ่มงงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าว่ามันจะตามอะไรดีอ่ะ โดยส่วนใหญ่นะ มันมักจะเป็นจุด turnaround อ่ะ
ทองจะกลับตัว
จุดวกกลับ อ่า โดยโดยส่วนใหญ่นะ แต่แต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
จะกลับตัวได้นะ
ครับผม
อ่ะตอนนี้มันงงๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ยังงงๆอยู่ครับผม
โอเคอ่ะได้ไอเดียสำหรับเรื่องราวทองคำครบถ้วนนะทุนวิธีการคิดการตาม แล้วก็วิธี stop loss ทั้งขา short แล้วก็ขา long นั่นเองนะคะ